เอ้า ไม่ได้กดบอก โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้าผ้ายืนกินข้าวกับแจ่วค่ะ สิไปเบิ่งเห็ด เปล่าหลาย มีไข่ต้มครับกับหน่อไม้ลวก หน่อไม้เหลือจากแกงไตปลาเมื่อคืนนี่ค่ะ เฮ็ดแกง แจ่วแมงดาแจ่ว ปลาร้าแมงดาดิบค่ะ ปลาทูย่างเฮ็ดแกงไตปลาเมื่อคืนนี่ครึ่งหนึ่งค่ะ โอ้ย ข่อยลืมกดกล้องพี่น้อง กินข้าวจนหมดกล่อง <laughs> กินพ่องไปหลายแล้วค่ะ ไข่ต้มนะคะ พี่น้อง แกงไตปลาค่ะพี่น้อง ได้บักอือเหนียวเหนียวมาหน่วยบ่ใหญ่ดอกค่ะหน่วยบ่ถึงโลดี มาจากตลาดไทยร้านคนจีนทั้งโบโรด แกงไว้เมื่อคืนนี้เขาไปเขาปลาออกมาจังสิมาต้ม ไอ้ ต้มเสร็จข้าวปุ้นแห้งกินกับค่ะ กับไปสวนเก็บผักก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็น บวชบักอื้อเหนียวพี่น้องบักอื้อญี่ปุ่นเข้าเจ้าว่าเหนียวเหนียวค่ะบักอื้อบ่ทันแก่แต่ว่าเหนียว ต้องแต่ว่าต้องสีแสบคือ ไอ้ต้มใส่น้ำตาลปี๊บกับกะทิกล่องค่ะ กลับมาให้สิมากินพี่น้องมันสิสวยมันสิสายค่ะ ละลายหลายตัว madam Noi Sri โอ้ย เถามาดามเอ้ยมาดาม แม่นแล้วหลาย กินหยัง กินหยังกับบ่แล้ว แจ่วกับปลาแดกพี่น้องบอกพี่กับน้ำปลาแดก ไปอยู่ไสกับบ่ตายค่ะ <laughs> ธุระข่อยหลายหลายพี่น้องอาทิตย์นี่ เดี๋ยวข่อยสิเว้าให้ฟังค่ะว่า ธุระอีหยังแน่ หยุดพักร้อนก็บ่ได้หยุดดอกค่ะ ก็ดีอยู่บ่ต้องแหกกับขี้ตาขึ้นได้ตี 5 เข้างาน 6 โมง 6 โมงกว่า 6 โมง 15 ค่ะ เข้างาน 6 โมง 15 เลิก 4 โมงแลงพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 9 ชั่วโมงกว่าๆ แต่ว่าเขาหักเบรกออก 30 นาทีค่ะ เจ้าสิเบรกหรือบ่เบรกก็ซ่างเจ้า แล้วเขาหักออก จักสิหักออกเฮ็ดหยัง อ๋อ ถ้าบ่หักออกคนก็สิเบรกหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนทางนี้มันแฮ่งรวยดีอยู่ กินข้าวเหนียวอย่าสิไปอยากนอนในป่าเด้อยายหน่อย พี่น้อง พี่น้องคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะ ผู้ใดเข้าป่าเก็บเห็ดก็ขอให้มันหมานนะคะ เก็บบักไม้บักไหลบักแบ คนทำงานก็ทั้งมีความสุขกับการทำงาน สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม